เพราะฉะนั้นถือว่าเทศบาลเก็บขยะวันหนึ่งสี่รอบจะเก็บวันละรอบ น่าจะเป็นช่องทาง ให้ชาวบ้าน ได้ทิ้งขยะโดยตรงได้ที่รถ นะครับ ไม่ต้องซื้อถุงดำ ไม่ต้องไปซื้อถุงนะครับเอาถุงที่มี
เรียนแจ้งมายังผู้พักอาศัยทุกหลังคาเรือนนะ เทศบาลนคร แจ้งไปยังผู้พักอาศัยทุกคนนะครับนะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้น รวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญ เทศบาลนี่จึงสำคัญ จงพร้อมกันคอยร่วมมือ